เนื้อย่างบนไฟที่ร้อนฉ่านะครับ อาจจะนึกถึงพิซซ่าที่ย่างอยู่บนไฟที่ร้อนฉ่าก็ได้ อ่ะบทนี้หมายความว่าพอคุณเริ่มมีคนเยอะๆเยอะๆเข้าเนี่ย ยิ่งมีคนเยอะอุณหภูมิยิ่งเยอะเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดานะพอคนมาอยู่เยอะๆก็เป็นยิ่งอุณหภูมิเยอะแต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคุณมีท่อนฟืนเพียงหนึ่งท่อนนะครับก็เปรียบเหมือนกับนี่รูปท่อนฟืนนะครับ เป็นเหมือนกับมีเพียงแค่ ควันไฟนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีท่อนฟืน สองสาม ท่อนคุณก็ได้เริ่มมีเปลวไฟนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีฟืนหลายๆท่อนมันก็เป็นกองไฟที่ลุกโชนอ่า เพราะเวลาที่คุณทำงานเนี่ย ให้คุณมีคนเยอะๆไว้ดีเวลาที่คุณสปอนเซอร์ถ้าคุณยกพวกไปเยอะดีไหมครับ ถ้าคุณไปสปอนเซอร์เจอเขาเยอะเป็นไงครับแปลว่าไฟเขาแรงกว่าเราเราถอยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเราไปกันได้เยอะเรามีคนเยอะๆแปลว่าเราสุมไฟได้ที่แล้ว เราสามารถจะเปลี่ยนทัศนคติของคนได้โดยการที่ใช้กองไฟเยอะแบบนี้ใช้คนเยอะๆนะครับเพราะการให้เรามารวมตัวกันแบบนี้ดีไหมครับ จะมีบางคนที่แบบลบๆบวกๆยังไม่ตัดสินใจพอเห็นคนเยอะๆตัดสินใจในทางที่ดีก็เลยตัดสินใจไปด้วยเลยสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเขาคิดของเขาเองอยู่คนเดียวที่บ้าน เพราะเนี่ยเราต้องสุมไฟในตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณเปรียบเสมือนเป็นกิ่งไม้นะครับและผู้แนะนำของคุณเนี่ยเปรียบเสมือนกับท่อนฟืนในรูปนี้นะครับ คือมันได้เป็นเพียงแค่เปลวไฟมันยังไม่ร้อนแรงมันยังไม่เดือดวิธีการก็คือว่าคุณต้องหาแหล่งพลังงานที่สูงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ House Meeting Center นะรูปแบบการประชุมยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะคุณพาตัวเองเข้าไปเลยยิ่งยิ่งคนเยอะคุณยิ่งเดือดคุณยิ่งฮอตนะครับเขาบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่าทำตัวเป็น ถ่านนอกเตาให้พาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่มีกองไฟเยอะนะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับในที่สุดนะครับ